แคนดี้จอมแก่นเล่ม 4 EP ที่ 15 นี่เป็นของขวัญจากผม เฮ้ อะไรน่ะ ปุ่ง ยอดจังเลย เป็นป้ายก็ได้ เป็นล่มก็ได้ แล้วล่มก็หุบงับหัวแคนดี้ วุบ ว้าย เป็นอะไรหรือเปล่า แคนดี้ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย วันนี้ว่างทั้งวันหรือเปล่า ว่างจ้ะ ถ้างั้นคืนนี้ไปพักกับแอนนี่ที่บ้านอันเดรด้วยกันนะ บ้านนั้นสวยจริงๆ ถ้าแคนดี้เห็นจะต้องแปลกใจ โอ้โห ตึกสูงจังเลย ว้าว ตรงนั้นก็เป็นของตระกูลอันเดร ตรงโน้นด้วย ใช่จ้ะ ตระกูลอันเดรเป็นเจ้าของธนาคารแล้วก็โรงงานอีกมากมาย เหรอจ๊ะ เป็นอะไรไปเหรอ แคนดี้ ท่านลุงคงเก่งมากเลยนะ ใช่ ท่านลุงมีอำนาจมากในเมืองนี้ แล้วทุกคนก็เดินทางมาถึงคฤหาสน์ของตระกูลอันเดร ถึงแล้ว เราพาแคนดี้ลงเดินดีกว่า ฮะ แล้วแคนดี้ก็ตกตะลึงกับภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า นี่นะเหรอ บ้านของจริงๆของตระกูลอันเดร วิเศษไปเลย แคนดี้ตกตะลึงจนเนื้อตัวสั่นกับภาพที่เห็นคฤหาสน์หลังใหญ่ที่แสนงดงามตระการตา อย่างที่เธอไม่เคยพบมาก่อน <laughs> ต้องใช้เวลาเดินประมาณ 30 นาทีเห็นจะได้ ส่วนด้านหลังเลี้ยงม้ากับกวางไว้ด้วยนะ <laughs> วิเศษไปเลย แคนดี้มัวแต่พูดว่าวิเศษอยู่นั่นแหละ ถ้างั้นท่านลุงก็อยู่นี่ด้วยสิ ไม่ ตอนนี้ท่านลุงไม่อยู่ หรอ อาชีสแตร์กลับมาแล้ว ฉันจำเสียงรถได้ ฮะ และอีไลซ่าก็เปิดประตูออกมาพบกับแคนดี้ ยังไม่ตายอีกเหรอ ใช่ แล้วเธอล่ะ อีไลซ่ารถว่างแล้วใช่ไหม แล้วนีนก็เห็นแคนดี้ อ้าว ยังไม่ตายอีกเหรอ โอ๊ย ถามเหมือนฉันเปียบเลย น่าจะตายให้รู้แล้วรู้รอดไปตั้งนาน สแตร์ให้ฉันใช้รถหน่อยนะ ไปกันเถอะ ฉันขอฉีดน้ำหอมก่อน กลิ่นเหม็นจะได้ไม่ติดตัวฉัน ขับเบาๆก็ได้ พอมาถึงก็เจอคนปากมากแล้ว โชคไม่ดีเลย ฉันไม่ถือสาหรอก ที่ห้องโถง ได้ยินว่าเธอออกจากโรงเรียนที่ลอนดอน แล้วก็กลับไปอยู่บ้านเด็กกำพร้าไม่ใช่เหรอ ค่ะ ท่านป้า แต่ตอนนี้หนูกำลังเรียนพยาบาลค่ะ โอ้ นี่เหรอบุตรบุญธรรมของตระกูลนี้ พี่เราจะไม่ไปทักทายท่านป้าหน่อยเหรอ ให้ท่านไม่เห็นเราน่ะดีแล้ว วิลเลียมนี่แย่จริงๆ รับเด็กไม่มีหัวนอนปลายเท้าเข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้ ตอนนี้ท่านลุงวิลเลียมอยู่ที่ไหนคะ ไม่รู้ ฉันเห็นหน้าเธอแล้วปวดหัว ออกไปได้แล้ว ขอโทษค่ะ ท่านป้าไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด ที่ในสวน ผมขอโทษเรื่องท่านป้าด้วย ท่านไม่ลดความร้ายกาจลงเลย ที่นี่มีที่ดีๆให้ดูเยอะ ผมว่าแคนดี้ต้องชอบแน่ๆ ที่ดีๆหรอ ใช่ ที่จริงแล้วผมคิดว่าถ้าแพทมาค่อยพาดูดีกว่า แพทจะมาเมื่อไหร่จ๊ะ ใกล้แล้วล่ะ ได้ข่าวว่าอังกฤษประกาศสงคราม และลอนดอนตอนนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่ เห็นจดหมายมาบอกว่าจะมาถึงกลางเดือนนี้ แคนดี้น่าจะเห็นหน้าพี่ตอนได้รับจดหมายแล้ว <laughs> อาชี ไปทางนั้นกันเถอะ และทุกคนก็มาที่บ้านน้อยบนต้นไม้ โอ้โห ยอดไปเลย ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย แน่นอน แล้วแคนดี้ก็ปีนขึ้นไป ยอดไปเลยแคนดี้ แอนนี่คอยเดี๋ยวนะ ผมจะไปเอาบันไดมา ฉันต้องขึ้นด้วยหรอ
จบ EP ที่ 15 โปรดติดตามตอนต่อไป